บายดีพ่อแม่พี่น้อง ช่วงพักเที่ยงวันนี้เนาะ นี่ หลังนี้ก็จะตัดต้นบักหุ่งอย่างเดียว มื้อนี้ก็สิมีอยู่สองต้นเนาะ นี่ ต้นนี้กับต้นนี้ สองต้นที่ยายเพิ่นให้ตัด แล้วก็จะมีตัดแต่งหน่อยนึง อันนี้เนาะยายเนาะ ตัดแต่งนี่เนาะ นี่ดอก อ๋อ ครับ
ต้นอยู่สายไฟนั่น
อ๋อ นี่ นี่ ต้นไทรนี่ อันนี้บ่ อันนี้ตัดบ่
เล็มหน่อยๆ ก็ได้
เล็มหน่อยๆ เนาะยายเนาะ โอเค พ่อก็คิดอยู่ อันนี้ก็ตัดไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะ นี่ก็แล้วเรียบร้อย เหลือแต่ต้นบักหุ่งกับด้านหลังเนาะยายเนาะ
เออ ตัดต้นบักหุ่งสองอันนี้แหละ
ครับ
กับอันเครือไม้ไปดูสิ
ขอบคุณครับ ยายเราเอาน้ำกินมาให้เด้อนี่
มันบ่หลายดอกเครือนั่น
เครือได้อยู่ยาย เดี๋ยวมาเบิ่งอันเครือด้านหลังเนาะ นี่เหรอยาย อ๋อ โอเค โอเคยาย ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวจัดการให้ ครับ
กลัวมันมาขึ้นต้นบักนาวไง
โอ้
ดึงออกแค่นี้แหละเนี่ย
ครับ
กับต้นอันนี้มันขึ้น
ต้นนี้คือ โอ้ เรียบร้อยเลยนะยายตัวนี้เนาะ
เออ ให้มันเรียบ
มันบ่เป็นหมากบ่
บี้นั่นล่ะ
โอ้ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว มาตอนไหนเจ้า
ใช่
พูนบักหุ่งจะไปเฮ็ดรถ ไว้ๆ เวลาสิเบิดเลยเด้ มาสามื้อนี้พอดีเพิ่นติดธุระให้เพิ่นนั้นเช็คปั๊มน้ำ เช็คปั๊มน้ำ เช็คปั๊มน้ำ มือใหม่ก็สิอันนี้แน่ สะแน่นอนนึง ก็เลยต้องจัดการให้เพิ่นนะ ฮะ ขึ้นรถนี่ ขึ้นได้อยู่บ่ สองต้น นี่แหละ บักหุ่งหนึ่งต้น แล้วก็หั่นต้นหนึ่ง
ขึ้น
เออ
ขึ้นจะได้ปั๊ม
ขึ้นเอารถปั๊มให้เรา
ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัด
ตัดครึ่งหนึ่งอ่ะ ขึ้นไปตัดครึ่งหนึ่งให้มันลงมา
จ้ำเลยต่อ
เออ เออ
ปั๊มออกเบิดเลย
ปั๊มออกจนจ้ำดินเลย
แล้วมีบันไดบ่
บันไดหันมีขวามาเรียบร้อย บ่ต้องไหนดอก เจ้าบ่ต้องเป็นห่วง หันแล้วตัดโลด เอาต้นใดก่อน ต้นนี้ปั๊มเลยโลดแหล้ว ปูนปั๊มให้มันลงหม่องน่ะ หรือว่ามันลงหม่องนี้บ่ บ่ได้เนาะ ปูน ขึ้น ขึ้น ขึ้นหั่น ให้มันลงครึ่งหนึ่ง
ขึ้นก็เหยียบบันไดแล้วเนาะ
เออ เออ เหยียบโลด เอาลุยเจ้า มอบหน้าที่ให้เจ้าสองต้น ถ้าบ่แล้วก็บ่ต้องกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
ใช้บันได
หั่นนะ บ่เห็นบันไดอีกเลยยาย
นั่นไง
หั่นบันได เอา เดี๋ยวข้อยจะไปเก็บทางหลังนี่นี่
ไปเสื่อมนี่ได้
วันนี้ก็จะตัดแต่ง ตัดแต่งพวกคูนเนาะ ต้นคูน ต้นคูนให้ยายเรียบร้อย นี่แหละ เหลือแค่สองอย่างเอง ด้านหลังบ้านแล้วก็ต้นบักหุ่ง ไปขึ้น เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนจบ ตอนนี้เราก็สิแบ่งหน้าที่กันไปเฮ็ดคือเก่า เออ นี่แหละเนาะ เอาออกมาแล้ว เหลือแค่นี้แหละ เหลือหน่อยนึง เดี๋ยวเฮาก็ลง ใส่บันไดเอา จะได้จ้ะ ได้แล้วบ่ ไปไปไป เรียบร้อยครับทุกคน อันนี้แล้วเรียบร้อยเนาะ จุดนี้ก็สิประมาณนี้แหละ เรียบร้อยของยายแล้ว เดี๋ยวไปต่อการเก็บกวาดบัดนี้ ปล่อยพ่อใหญ่ปรากฏตัดกกบักหุ่งก็คือสิแล้วแหละปะนี่ โอ้ โคตรฮ้อนเลยพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางนอกก็ได้ถุงหนึ่งแล้วเนาะ เหลือแค่กวาด กิ่งใหญ่ๆ เฮาก็อันนี้เบิดแล้ว เฮาก็เก็บใส่ถุงหมดเลยเนาะ เหลือแค่เก็บกวาดเศษเล็กๆ โอ้ พ่อใหญ่ปรากฏยังตัดต้นบักหุ่งบ่แล้วเลยเนาะ นั่งพักผ่อนก่อน เดี๋ยวเก็บกวาดแล้วก็จบแล้วงานนี้ เข้ามามื้อแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเที่ยงก็บ่ทันได้กินเนาะ โอ้ ฮ้อนอีหลี ขนาดว่ามีลมเนาะยังฮ้อน เห็นไหม เห็นบ่ นี่ ลมเนาะ ขนาดว่ามีลมนะยังฮ้อนเลย แทบหันใจบ่ออกเลยเนาะ พุ้น กกบักหุ่งพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นตัดไปแล้วต้นหนึ่งเนาะ เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน เดี๋ยวใส่กระสอบไว้ แต่ว่าหลังนี้ดีอย่าง เฮาบ่ได้เอาไปถิ่มเองเนาะ ยายลาวบอกว่าให้เฮาเก็บใส่ถุงแล้วก็วางไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวรถขยะเขามาเก็บเอง ดีอย่าง ถ้าเอาไปถิ่มเองนี่ โอ้ งานเข้าเลย แล้วก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะหลังนี้ว่าต้นละจักบาท ปกติยายเพิ่นให้ก็ดีตลอดนะ เฮาก็เลยบ่ได้เว้าราคา แล้วแต่ยายเพิ่นสิให้เลยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบนี้ว่ายายเพิ่นสิให้เท่าใด รอบที่แล้วเฮามาตัดต้นนี้เนาะ ยายเพิ่นก็ให้ดีอยู่ 600 ก็คุ้มเนาะ ต้นเดียว มาเบิ่งกันอีกรอบนี้ ต้นมะฮุ่งสองต้น แล้วก็แตงเนาะ แตงข้างนี้ แล้วก็มาแตงต้นอันคูนนี่เนาะ มาเบิ่งกันว่ายายสิให้จักบาท ข้อยคิดว่าบ่ต่ำกว่า 600 บาทเนาะ ก็คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่เนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปถิ่มเอง ดีกว่าเฮานั่งอยู่ซื่อๆ เนาะ ใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมง โอ้ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนแรกพ่อแม่พี่น้องว่าเฮาสิได้คนละจักบาท นี่ หลังจากทำแล้วเรียบร้อย ได้มา 600 บาท หลังนี้คุ้ม คุ้ม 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 คุ้มแฮงอีหลีเนาะ นี่ เก็บกวาดแล้วเรียบร้อย ทางหน้าก็หนึ่งถุงก็แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งต้นมะฮุ่ง นี่มะฮุ่ง พ่อใหญ่เพิ่นตัดไปเรียบร้อย คนนี้นี่ตัดถึงเหง้าเลยบ่ ใช่ละเหง้า โอ้ ไปเลยพุ้น ถึงเหง้าเลย เรียบร้อย จบไปสำหรับหลังนี้ เดี๋ยวต้นที่สอง นี่ต้นที่สอง เรียบร้อยสำหรับหลังนี้เนาะ ถือว่าคุ้มๆ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปถิ่มนะ กับราคาที่ยายลาวให้มานี่ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ นี่แหละช่วงพักเที่ยงของคนลาวที่มาทำงานอยู่ไทยเนาะ เขากินข้าว พวกข้อยสองคนบ่ได้กิน ถ้ามีงานก็สิพากันมาเฮ็ดงานก่อน โล่งเลยบัดนี้ นี่โล่งเลยบัดนี้ เอา พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า